บทที่ 1782 การดับสูญของวิญญาณชั่ว เหล่าชุดคลุมดำไม่คาดคิดมาก่อนว่าเฉินผิงจะเชี่ยวชาญค่ายกลที่สูงส่งถึงเพียงนี้ หนี รีบหนีเร็ว หัวหน้าใหญ่ตะโกนก้องทันใดนั้นเงาสีดำหลายสายก็พุ่งออกมาจากร่างของชุดคลุมดำเงิน วิญญาณเหล่านี้หวังจะอาศัยช่วงที่ค่ายกลเพลิงเผาผลาญนภายังไม่เสร็จสมบูรณ์หนีออกไปมิ ฉะนั้นพวกมันคงต้องมลายหายไปตลอดกาลส่วนร่างเนื้อเหล่านั้นพวกมันหาได้สนใจไม่ เพราะอย่างไรก็เป็นเพียงศพที่ไร้ประโยชน์แล้ว เงาดำหลายสายพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าหมายจะแยกย้ายกันหนีไปทุกทิศทาง คิดจะหนีหรือ แววตาของเฉินผิงว่าผ่านด้วยรอยยิ้มเย็นชา เขาเอื้อมมือคว้าไปในอากาศกระชากวิญญาณดวงหนึ่งมาไว้ในมือ จากนั้นเขาก็อ้าปากกลืนวิญญาณดวงนั้นเข้าไป และใช้เคล็ดวิชากลั่นจิต หนิงซินจู หลอมรวมมันในทันที วิญญาณดวงอื่นๆ เห็นดังนั้นก็ขวัญหนีดีฝ่อพยายามหนีสุดชีวิต แต่พริบตานั้นเอง ตูม เปลวเพลิงรอบลานประลองพุ่งสูงขึ้นหลายวาแผดเผาวิญญาณที่พยายามหลบหนีจนสิ้นซาก เสียงกรีดร้องโหยหวน ดังระงมก่อนจะเงียบหายไป ไม่เหลือแม้แต่เถ้าถ่าน น่าเสียดายจริงๆ เฉินผิงพึมพำด้วยความเสียดาย หากเขาสามารถกลืนกินวิญญาณเหล่านี้ได้ทั้งหมด พลังของเขาคงจะเพิ่มพูนขึ้นอีกไม่น้อย เปลวเพลิงค่อยๆมอด ดับลงเวทีประลองกลับคืนสู่ความสงบเหลือเพียงศพของเหล่าชุดคลุมดำเงินที่นอนทอดร่างอยู่ เฉินผิงเดินเข้าไปหาศพหัวหน้าใหญ่ และถอดเอาสนับมือเขี้ยวพยัคฆ์ออกมานี่คืออาวุธระดับเซียนยุทธ การได้อาวุธระดับนี้มาถึง2ชิ้น รวมดาบที่ชิงมาได้ก่อนหน้า จะทำให้สถานะของสำนักมังกรยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกขั้น คุณเฉินขอบคุณที่ช่วยชีวิตพวกเราไว้ ผู้คนเริ่มพากันเข้ามาขอบคุณเฉินผิง หากไม่มีเขาพวกเขาคงถูกสูบพลังจนตายไปแล้ว โจเจียเดินเข้ามาหาพลางกล่าวด้วยความทึ่ง เฉินผิงพลังของคุณมันเหนือกว่าที่ฉันจินตนาการไว้มากนัก พลังของผม แม้แต่ตัวผมเองก็ยังไม่รู้ว่ามันไปถึงขั้นไหนแล้ว เฉินผิงยิ้มบางๆเขารู้สึกว่าเส้นทางที่เขาเดินอยู่เหมือนมีใครบางคน อาจจะเป็นพ่อของเขาวางแผนเอาไว้ให้ แต่ไม่ว่าจะยากลำบากเพียงใดเขาก็พร้อมจะเดินต่อไป ตอนนี้ธุระของคุณเสร็จแล้ว มีเวลาไปสำนักมารวิญญาณโมเอหลิงจงกับฉันหรือยัง โจเจียถาม แฟนของผมยังไม่ถูกช่วยออกมา ผมต้องไปช่วยเธอก่อน เฉินผิงรีบมุ่งหน้าไปยังพันธมิตรบูทันที เมื่อเฉินผิงไปถึงพันธมิตรบูหลงซิง สวีได้พากำลังคนเข้ายึดพื้นที่ไว้หมดแล้ว แต่เพราะคุกใต้ดินมีค่ายกลป้องกันอยู่ พวกเขาจึงเข้าไปไม่ได้ เฉินผิงเดินไปที่ภูเขาจำลองสัมผัส เบาๆจนอักขระรูนปรากฏขึ้น เขาใช้ดวงตาที่แหลมคมกวาดมองจนเจอ จุดตายของค่ายกล เขาใช้ดาบสังหารมังกรฟันเพียงดาบเดียว ค่ายกลก็พังทลายลง เฉินผิงรีบผลักประตูคุกพุ่งเข้าไปข้างใน โดยมีกู่หลิงเอ๋อและคนอื่นๆ ตามเข้าไปด้วย ในมุมมืดของคุกซูอี้ฉียังคงถูกขังอยู่ แต่คราวนี้บนร่างกายของเธอมีร่องรอยบาดแผล อี้ฉี เฉินผิงใจสลายเมื่อเห็นบาดแผลเหล่านั้น ความรู้สึกผิดและเป็นห่วงประดังเข้ามา พวกคุณ เข้ามาได้ยังไง ซูอี้ฉีถามด้วยความประหลาดใจ อี้ฉีเฉินผิงถล่มพันธมิตรบูราบคาบแล้ว เราจะช่วยเธอออกไปเดี๋ยวนี้ กูหลิงเอ๋อพยายามจะพังประตูห้องขังแต่ก็ไม่เป็นผล ค่ายกลสุดท้ายที่ยากจะหยั่งถึง หลิงเอ๋อถอยไป เฉินผิงใช้ฝ่ามือที่อาบด้วยแสงกดลงบนประตูห้องขัง ทันใดนั้นแสงสว่างก็เจิดจ้าไปทั่ว พร้อมกับอักขระรูนที่หมุนวนรอบห้องขังอย่างบ้าคลั่ง นี่คือค่ายกลที่ควบคุมห้องขังทั้งหมด เฉินผิงพยายามมองหาจุดตายของค่ายกลท่ามกลางอักขระที่ซับซ้อนเหล่านั้น ตูม เฉินผิงซัดหมัดเข้าใส่จุดหนึ่งอย่างแรง แต่แรงสะท้อนมหาศาลกลับซัดร่างของเขาจนกระเด็นลอยไปชนผนัง ค่ายกลยังคงไร้รอยขีดข่วนนั่นหมายความว่าเขาหาจุดตายผิดที่ เฉินผิงไม่ยอมแพ้เขาพยายามหาใหม่และซัดหมัดออกไปอีกครั้ง และผลก็ออกมาเหมือนเดิมร่างของเขาถูกดีดกระเด็นออกมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเหงื่อท่วมตัวและมีเลือดไหลซึมที่มุมปาก บทที่ 1783 การพังทลายของพันธมิตรบูและการพบกันที่แสนสั้น เฉินผิงพอเถอะอย่าพยายามอีกเลย ซูอี้ฉีเอ่ยปากห้ามเฉินผิง เพราะหากเขายังฝืนต่อไปเขาอาจจะถูกแรงสะท้อนจากค่ายกลฆ่าตายเอาได้ ขออีกครั้ง ขออีกเพียงครั้งเดียวเท่านั้น เฉินผิงใช้มือสัมผัสประตูห้องขังอีกครั้ง ค่ายกลเปล่งแสงสว่างวาบขึ้นมาคราวนี้ เขาหลับตาลงเพื่อใช้หัวใจสัมผัสการไหลเวียนของพลัง ผ่านไปกว่า10 นาที เฉินผิงลืมตาขึ้นทันทีหมัดขวาของเขาเรืองรองด้วยแสงสีทอง อร่าม หมัดแสงศักดิ์สิทธิ์ ตูม คราวนี้แรงปะทะมหาศาลทำให้ค่ายกลเริ่มสั่นสะเทือน เฉินผิงไม่รอช้ารัวหมัดเข้าใส่ไม่ยั้งจนมือทั้งสองข้างอาบไปด้วยเลือด ในที่สุดค่ายกลก็ทนรับพลังไม่ไหวและพังทลายลง เฉินผิงพุ่งเข้าไปสวมกอดซูอี้ฉีไว้แน่น ทั้งสองกอดกันเนิ่นนานราวกับโลกทั้งใบหยุดหมุน เฉินผิงสัมผัสได้ถึงไออุ่นจากตัวเธอ เขาจึงไม่เชื่อคำพูดของโจเจียที่บอกว่านี่เป็นเพียงภาพจำลอง เพราะความรู้สึกนี้มันช่างจริงเหลือเกิน ความจริงที่แสนเจ็บปวด ภาพสะท้อนที่เลือนหาย ทันใดนั้นแผ่นดินเริ่มสั่นสะเทือนราวกับฟ้าถล่ม คุกใต้ดินกำลังจะพังทลาย คุกจะถล่มแล้วรีบออกไปเร็ว โจเจียตะโกนเตือนทุกคนรีบวิ่งหนีออกมา เฉินผิงกุมมือซูอี้ฉีไว้แน่นไม่ยอมปล่อย เมื่อพวกเขาออกมาพ้นประตูและภูเขาจำลองเบื้องหลังก็ถล่มลงมากลายเป็นซากปรักหักพัง สื่อถึงจุดจบของยุคสมัยพันธมิตรบูอย่างแท้จริง เฉินผิงหันไปหาโจเจีย คุณโจตอนนี้แฟนผมก็อยู่ตรงนี้แล้ว สิ่งที่คุณพูดว่าเป็นภาพจำลองมันคงเป็นเรื่องโกหกสินะ โจเจียยิ้มบางๆ มีอะไรจะสั่งเสียแฟน คุณก็รีบพูดเถอะ เพราะตอนนี้เธออยู่นอกเขตค่ายกลแล้ว เธอจะอยู่ได้อีกไม่นาน พูดบ้าอะไรของเธอ เฉินผิงตวาดใส่ แต่ทันใดนั้นซูอี้ฉีก็ร้องขึ้นด้วยความตกใจ เท้าของฉัน เท้าของฉันมันกำลังหายไป ร่างกายของซูอี้ฉีเริ่มเลือนหายไปจากส่วนเท้า เฉินผิงพยายามถ่ายเทพลังปราณเข้าไปเพื่อรั้งเธอไว้ แต่ก็ไม่เป็นผลเขาถึงขั้นพยายามใช้พลังทั้งหมดเพื่อเปิดมิติลับขึ้นมาใหม่เพื่อรักษาเธอไว้ แต่มันก็คงอยู่ได้เพียงครู่เดียวแล้วสลายไป คุณโจผมยอมตกลงร่วมมือกับสำนักมารวิญญาณทุกอย่าง ขอแค่คุณช่วยไม่ให้แฟน ผมหายไปก็พอ เฉินผิงอ้อนวอนด้วยความสิ้นหวัง ทว่าโจเจียส่ายหน้า ไม่มีใครหยุดมันได้ เพราะเธอไม่ใช่คนในโลกนี้ จริงๆ เธอเป็นเพียงภาพจำลอง ถ้าตอนนี้ภาพจำลองนี้ไม่หายไปแล้วร่างจริงของเธอจะทำอย่างไร เมื่อร่างจริงกลับมา คุณอยากจะมีแฟนที่หน้าตาเหมือนกันสองคนอย่างนั้นเหรอ มันเป็นไปไม่ได้หรอก เฉินผิงอย่าทำแบบนี้เลย ฉันไม่ได้ตายไปจริงๆ สักหน่อย ซูอี้ฉีลูบแก้มเฉินผิงเบาๆ ถ้าฉันในตอนนี้เป็นเพียงภาพจำลอง คุณควรจะปล่อยมือและเข้มแข็งขึ้น เพื่อไปช่วยร่างจริงของฉันออกมาให้ได้ ไม่ใช่เหรอ เฉินผิงกุมมือเธอไว้แน่น ผมสัญญา ผมจะไปช่วยคุณออกมาให้ได้ต่อให้ต้องบุกน้ำลุยไฟ หรือลงไปในนรกผมก็จะทำ ซูอี้ฉียิ้มให้เขาเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ร่างของเธอจะสลายหายไปอย่างไร้ร่องรอย เฉินผิงยืนนิ่งค้างอยู่ตรงนั้นเนิ่นนานถึง3 วัน 3 คืน จนดวงตาเริ่มกลับมามีความหวังอีกครั้ง เขากลับไปหาโจเจีย ผมจะไปสำนักม่านวิญญาณกับคุณ แต่คุณต้องรับปากว่าจะช่วยผมชิงตัวแฟน ผมกลับมา เรื่องนั้นวางใจได้เรารู้อยู่แล้วว่าร่างจริงของเธอถูกขังอยู่ที่ไหน โจเจียตอบอย่างมั่นใจ เฉินผิงหรี่ตาลง พวกคุณเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงรู้เรื่องพันธมิตรบูดีขนาดนี้ หรือว่าสำนักมารวิญญาณของพวกคุณ คือเจ้านายที่อยู่เบื้องหลังพันธมิตรบู โจเจียหัวเราะ ถ้าเราเป็นคนคุมเราจะมาร่วมมือกับคุณให้เหนื่อยทำไม แต่ฉันบอกได้อย่างหนึ่งว่าผู้อยู่เบื้องหลังพันธมิตรบูก็คือสำนักมารที่ทรงพลังเหมือนกัน และเราต่างก็สืบทอดมาจากสายเดียวกัน นั่นคือเหตุผลที่เราใช้วิชาและค่ายกลที่คล้ายคลึงกันได้ ส่วนรายละเอียดที่ลึกกว่านี้คุณต้องไปคุยกับท่านเจ้าสำนักด้วยตัวเอง บทที่ 1784 การเดินทางสู่เมืองหนานหู และแผนแสบของปรมาจารย์หู เฉินผิงไม่รังรออยู่ในจิงตูนานนัก เขาออกเดินทางมุ่งหน้าสู่สำนักมารวิญญาณ โมเอหลิงจง พร้อมกับโจเจียทันทีทว่าหูมาจือยืนกรานจะตามไปด้วย เพราะกลัวเฉินผิงจะแย่งผู้หญิงของเขาไป หมายถึงโจเจีย เฉินผิงเห็นว่าหูมาจือมีความรู้กว้างขวางและอาจช่วยสนับสนุนกันได้ จึงยอมให้เขาติดตามมาด้วย บนเครื่องบินมุ่งหน้าสู่เมืองหนานหูเมืองเล็กๆชายแดนหูมาจือได้ที่นั่งติดกับโจเจียพอดี เขาจึงถือโอกาสทำตัวรุ่มร่ามแอบแตะเนื้อต้องตัวเธอจนโจเจียได้ แต่จ้องด้วยความโกรธ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะอยู่บนเครื่องบินและต้องเกรงใจเฉินผิงที่กำลังร่วมมือกับสำนักของเธอ ส่วนเฉินผิงนั้นแซงหลับไม่รู้ไม่เห็น พฤติกรรมของหูมาจือไปสะดุดตาชายหนุ่มคนหนึ่งที่จ้องมองโจเจียอยู่ก่อนแล้ว ชายหนุ่มคนนั้นเดินมาหาหูมาจือด้วยท่าทางอวดดี เฮ้ยตาแก่เปลี่ยนที่นั่งกับฉันหน่อย ชายหนุ่มสั่งหูมาจือปลายตาดูแล้วตอบเสียงเย็นไม่เปลี่ยน แถมยังจงใจวางมือบนต้นขาขาวเนียนของโจเจียต่อหน้าต่อตาชายคนนั้น ชายหนุ่มโกรธจัดควักเงิน10,000 หยวนฟาดใส่ตัวหูมาจือ แต่หูมาจือก็ยังยืนคำเดิมว่าไม่เปลี่ยน จนกระทั่งชายหนุ่มฟิวขาดคว้าคอเสื้อหูมาจือ ตาแก่อย่าหาเรื่องใส่ตัวรู้ไหมว่าฉันเป็นใคร ฉันคือเจิ้งขายนายน้อยแห่งตระกูลเจิ้งในหนานหู ถ้าไม่ยอมลุกแล้วก็ลงเครื่องเมื่อไหร่แกเดือดร้อนแน่ หูมาจือกลับยิ้มกวนประสาท แกอิจฉาเหรอ อยากจับบ้างละสิ นี่เมียฉัน ฉันจะจับจะคลำตรงไหนมันก็เรื่องของฉัน โจเจียยังคงนั่งนิ่งไม่แสดงอารมณ์ทำให้เจิ้งข่ายถึงกับอึ้งเพราะคิดว่าทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันจริงๆสุดท้ายแอร์โฮสเตสต้องเข้ามาห้าม เจิ้งข่ายจึงยอมกลับไปที่นั่งของตนด้วยความแค้น ยันแก้เผ็ดบนเครื่องบิน ในจังหวะที่เจิ้งข่ายหันหลังกลับ หูมาจือแอบแปะ ยันคันไว้ที่หลังของเขาโดยที่อีกฝ่ายไม่รู้ตัว ไม่นานนักเจิ้งข่ายก็เริ่มมีอาการคันคะเยอะราวกับมีมดนับหมื่นตัวไต่ตามตัว เขาเริ่มเกาไม่หยุดจนทนไม่ไหวลุกขึ้นถอดเสื้อผ้าออกกลางเครื่องบิน เพื่อหาแมลง ท่ามกลางสายตาตื่นตะลึง และเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของคนทั้งลำ แอร์โฮสเตสรีบเข้ามาห้ามแต่เจิ้งข่ายที่กำลังทรมานจนหน้ามืดตามัวกลับผลักเธอออกและถูถ่ายร่างกายกับเบาะนั่งอย่างบ้าคลั่ง จนสุดท้ายเขาถอดกางเกงออกอาการคันจึงหายไป และเขาก็พบยันแผ่นหนึ่งติดอยู่ ตาแก ที่แท้แกเป็นจอมเวทยันนี่หว่า ลงเครื่องเมื่อไหร่ฉันจะถลกหนังแก เจิ้งข่ายกัดฟันขู่ โจเจียที่นิ่งเงียบมานานเอ่ยขึ้น คุณไปล่วงเกินคุณชายเจ้าคิดเจ้าแค้นของตระกูลเจิ้งเข้าแล้ว เตรียมตัวรับโชคร้ายได้เลย หูมาจือถามอย่างแปลกใจ เจ้ารู้จักมันเหรอ ในหนานหูใครจะไม่รู้จักเขา พ่อของเขาคือเจิ้งอันกัวเจ้าเมืองหนานหูทั้งเมืองนั้นเป็นของตระกูลเจิ้งทั้งหมด เฉินผิงลืมตาขึ้นทันทีด้วยความสงสัย สมัยนี้ยังมีเรื่องแบบนี้อีกเหรอ สถาปนาตัวเป็นเจ้าเมืองปกครองคนเดียวเนี่ยนะ โจเจียอธิบายว่าหนานหูเป็นเมืองชายแดนที่ห่างไกล การปกครองเข้าไม่ถึงตระกูลเจิ้งจึงมีอำนาจเบ็ดเสร็จ และเจิ้งอันกัวยังใช้พลังของโชคของทั้งเมืองมาช่วยในการฝึกฝนของตนเองด้วย แสดงว่าทรัพยากรพวกเขามหาศาลเลยละสิ แต่ทำไมลูกชายมันถึงอ่อนแอนักเป็นแค่ระดับมหายุทธเอง หูมาจือตั้งข้อสังเกต พวกคุณเข้าใจผิดแล้วถึงหนานหูจะเป็นเมืองเล็ก แต่เขตอิทธิพลของตระกูลเจิ้งครอบคลุมพื้นที่หลายร้อยลี้ เจิ้งอันกัวมีทรัพยากรมากมายเหลือเฟือ การที่ลูกชายเขาเป็นแค่มหายุทธอาจจะเพราะเจ้าตัวขี้เกียจเองมากกว่า โจเจียอธิบาย เฉินผิงเตือนให้หูมาจือสำรวม เพราะพวกเขามาเพื่อเจรจากับสำนักมารวิญญาณ ไม่ได้มาเพื่อหาเรื่องใครพร้อมถามโจเจียว่าสำนักของเธอตั้งอยู่ในหนานหู ตระกูลเจิ้งไม่มายุ่งหรือ โจเจียยิ้มตอบอย่างมั่นใจ สำนักมารวิญญาณของเราตั้งอยู่ในมิติลับต่อให้ตระกูลเจิ้งจะใหญ่แค่ไหน ก็ไม่มีทางมายุ่งกับเราได้